ในยุคปัจจุบันการเรียนรู้จากประสบการณ์จริงได้เป็นแรงส่งเสริมและผลักดันให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจในงานที่ทำและในองค์ความรู้ที่ได้ศึกษามา รวมถึงสามารถนำไปใช้ในการประกอบอาชีพได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจึงได้ร่วมกับธนาคารกรุงไทยจัดพิธีลงนามความร่วมมือหรือ MOU ในโครงการ KTB Chula Student Enterprise ที่จะเปิดโอกาสให้นิสิตของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเข้าฝึกงานในธนาคารเพื่อเสริมสร้างและพัฒนาทักษะการทำงานตั้งแต่ยังไม่จบการศึกษา พร้อมเปิดโอกาสให้นิสิตได้เรียนรู้เพื่อต่อยอดและพัฒนาศักยภาพในเส้นทางการทำงานต่อไปในอนาคต ศาสตราจารย์ดร.วิเลิศ ภูริวัฒน์ อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เปิดเผยถึงโอกาสที่นิสิตจะได้เรียนรู้และฝึกฝนทักษะจากการปฏิบัติงานจริง ซึ่งเป็นเป้าหมายที่สำคัญของทั้งสององค์กรในการส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ และเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน
โครงการพัฒนาศักยภาพของนิสิตในยุคปัจจุบันนะครับไม่ได้เป็นเรื่องของการเรียนรู้ในห้องเรียนแต่เพียงเดียวนะครับคือการเชื่อมโยงทำให้นิสิตนะครับสามารถได้ปฏิบัติจริงทำงานจริงนะครับอยากให้นิสิตนะครับสามารถได้ไปทำงานจริงขณะเรียนอยู่ บทบาทของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในวันนี้ไม่ได้เป็นการตอบโจทย์เฉพาะนิสิตที่อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยแต่ตอบโจทย์พัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ทั้งประเทศไทย ดังนั้นนะครับการพัฒนาหลักสูตรที่เป็นนันดีกรีจะได้มีโอกาสได้ศึกษาและก็เรียนรู้เพิ่มพูนทักษะ นั่นคือแนวทางในการส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้และเพื่อพัฒนาคุณภาพประชาชนคนไทย ซึ่งเป็นเป้าหมายสุดท้ายของทั้งสององค์กรครับ
ขณะที่นายพยงค์ สิริวณิช กรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทย ได้กล่าวถึงการยกระดับความร่วมมือให้เกิดผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพ สร้างประโยชน์ให้แก่นิสิตที่เข้าร่วมโครงการ โดยนิสิตจะได้รับองค์ความรู้ที่สำคัญ ที่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง และยังสามารถต่อยอดกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจได้ อีกทั้งยังเป็นการพัฒนาทักษะของบุคลากรของธนาคารกรุงไทยให้เท่าทันกับโลกยุคใหม่
องค์ความรู้ที่ได้ก็จะเป็นองค์ความรู้ที่นำไปปฏิบัติได้จริงนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ในสิ่งที่องค์กรธนาคารกรุงไทยเองต้องใช้ต้องมีนะครับและต้องมีความสามารถ เพราะฉะนั้นน้องก็จะเป็นส่วนหนึ่งขององค์ความรู้ใหม่ที่นำไปต่อยอดกับธุรกิจกิจกรรมทาง เศรษฐกิจที่ทางธนาคารกรุงไทยต้องสร้างต้องพัฒนา โดยอัตโนมัติ ระหว่างทาง ก็ขออนุญาตใช้คำว่าเรา co-create นะครับทักษะใหม่ๆด้วยกลไกก็คือน้องๆนิสิตใหม่ๆที่เข้าไปมีส่วนร่วม ในการ co-create เหล่านั้นแล้วที่สุดแล้ว น้องสามารถเริ่มตั้งแต่ปี 3 จริงๆปี 2 ฝึกงานก็ได้นะครับปี 3 เข้ามา integrate แล้วก็ทำงานจริงกันเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแบ่งแยกแยะเวลานะครับโดยที่การเรียนก็ยังดำเนินต่อไปและการทำงานก็สามารถมีคู่ขนานกันไปซึ่งก็จะสะท้อนกับบริบทของโลกปัจจุบันรวมถึง upskill ในเรื่องของบุคลากรของธนาคารกรุงไทยเองที่ต้องมีการเรียนรู้พัฒนาอย่างต่อเนื่องให้ทันกับโลกที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นจะหลายมิติมากเลยครับ
นอกจากความร่วมมือของทั้งสององค์กรที่มีนิสิตเป็นเป้าหมายสำคัญแล้ว ความร่วมมือในครั้งนี้ยังได้ขยายไปสู่บุคลากรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยจะสนับสนุนสินเชื่อสวัสดิการสำหรับอาจารย์และบุคลากร ภายใต้แนวทางการให้สินเชื่ออย่างรับผิดชอบและเป็นธรรมของธนาคารแห่งประเทศไทย พร้อมส่งเสริมความรู้ในด้านการวางแผนทางการเงินเพื่อความมั่นคงในระยะยาว คมประพัฒน์ จิระภูลทิพย์ถ่ายภาพ ธนกร วัสยานนท์ รายงาน